สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ มาทำความรู้จักกับ ไอ้เขียวหวานครับ ไอ้เขียวหวานไม่ใช่ชื่อต้นไม้หรือว่าไม่ใช่ชื่อดารานักร้องนะครับ ไอ้เขียวหวานเป็นชื่อของบุ้งล่านชนิดหนึ่ง มีสีเขียว มีขนมีเรดาร์รอบตัวเลยครับ ถ้าเราเผลอไปโดนนี่ โดนปุ๊บสะดุ้งปั๊บ ปวดแสบปวดร้อนทันทีเลยครับ มีขนเป็นเรดาร์ ที่หัว สี่อัน ด้านท้าย4อันแล้วตามรอบลำตัวนี่มี ขนหนาม รอบตัวเลยครับ ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ ไอ้เขียวหวาน สีเขาจะออกสีเขียวดูหวานเลยครับ แล้วก็ความปวดแสบปวดร้อน จึงเป็นที่มาของชื่อไอ้เขียวหวาน เขาจะชอบอาศัยแอบแฝงอยู่ตามใต้ใบไม้ตามสุมทุมพุ่มไม้เตี้ยๆเวลาเราเดินเที่ยวป่าเนี่ย ไม่ได้ระวังนะแกว่งแขนไปโดนปุ๊บเนี่ยสะดุ้งทันทีเลย จะปวดแสบปวดร้อนทันทีแล้วก็จะขึ้นผื่น นี่อีกหนึ่งตัวครับ ต้นไม้ต้นนี้เป็นเขาเรียกต้นขี้หนอน ความจริงจะเป็นต้นไม้ใหญ่แต่ว่าอันนี้เป็นเบี้ย ต้นยังเล็กอยู่ ครับก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ยนต์โฉม ไอ้เขียวหวาน เนี่ย โดนปุ๊บสะดุ้งปั๊บ ปวดแสบปวดร้อนปุ๊บ ขึ้นผื่นทันทีเลยครับ ครับก็ เอามาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ